ช่วงสุกง่ายสไตล์แมมบ๊อบสนับสนุนโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวอิเล็กโทรลักซ์โอเคสตาร์เสร็จแล้วไอช่วงเวลารอนี่เดี๋ยวเราไปทำอาหารให้ภรรยาอาป๋ามาเลยพร้อมพร้อม กกเครื่องมืออุปกปรณ์เครื่องปรุงพร้อมค่ะไอศครีมอยากกินแล้ววันนี้เราจะทำไอศครีมจากเครื่องปั่นของอิเล็กทรลักค่ะ <Wow. S 1> เครื่องปั่น ในคนละมีหกแชนใช่ค่ะแต่คนถามว่าอ้าวแล้วมันปั่นมันจะเป็นเกล็ดได้ยังไงเรามีไอซ์ครัชด้วยนะคะเป็นฟังก์ชันที่สามารถที่จะบดน้ําแข็งให้เป็นเกล็ดทีมะเลยเนื่องจากว่าใบพัดของเครื่องปั่นรุ่นนี้มีถึงหกแชกที่ป๋าบอกพร้อมแล้วปิ่มเลย I mean strawberry แช่แข็งแล้วเลยค่ะแล้วตามด้วยกล้วยกล้วยหอมค่ะที่เราแช่แข็งไว้เหมือนกันใช่ไหมเ e a และตามด้วย w h i ครีม แหมบอบทำไอศครีมกินเองที่บ้านค่ะไม่ได้ยากเลยค่ะคุณผู้ชมมีเครื่องปั่นแบบนี้ก็ทำได้แล้ว <Wow. S 1> ผลไม้ที่จะปั่นก็แช่แข็งไว้ก่อนนะคะจริงๆจะใส่ผลไม้อะไรก็ได้ค่ะคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวแมบม oh. บอบเขชอ,อบสตรอเบอรี่แล้วก็กล้วยหอม oh. ขอทำไอศครีมรสหมี้ก็แล้วกันค่ะใส่กล้วยหอมแล้วก็สตรอเบอรี่แช่แข็งลงไปวิปครีมนี่ตามไปเลยค่ะขาดไม่ได้มันเพิ่มความมันและความอร่อยหลังจากนั้นก็กดปั่นได้เลย เดี๋ยวเราเอาวบเนรามาใส่ด้วยระบบใบมีดหกแฉกของเครื่องปั่นอิเล็กโทรลักทําให้ปั่นออกมาได้เนื้อเนียนมากเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเชื่อเถอะค่ะว่าไอศครีมเนี่ยเราสามารถทําเองที่บ้านได้เลยเนื้อเนียนได้รสชาติที่แสนอร่อยเหมือนทางร้านทําเลยแช่โอ้ดูดิแมมความเนียน เครื่องปั่นรุ่นนี้เนี่ยทำได้ทุกอย่างซุปก็ทําได้ <Wow. S 1> สาม,มารถปั่นได้ทั้งในความร้อนแล้วก็ในความเย็นร้อนไม่ได้หมายถึงว่าน้าต้มร้อนเดือดๆนะคุณผู้ชมขาดหมายถึงว่าเราต้มผักเนี่ยแล้วก็เอาเอามาวางข้างนอกให้มันแบบลดความอุณหภูมิที่มันร้อนจัดลงนิดนึงเสร็จแล้วก็ปั่นทําเป็นซุปกินได้เลยทําไอศกรีมได้ด้วยสมูทตี้ได้ด้วยแล้วไแช่ฟรีซแช่เย็นในช่องฟรีซประมาณ30นาทีถึง1ชั่วโมงนะคะก็จะได้ไอศครีมโฮมเมดที่เราท ผู้ชมอยากทำกับผล,ลไม้อะไรก็ได้นะคะแล้วแต่ที่บ้านชอบสุกง่ายสไตล์แม่บ๊อณผู้ชมขาความสุขเล็กๆแบบนี้เนี่ยเราสามารถสร้างขึ้นเองในครอบครัวเราได้ผ่านอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กโทรลัก์เรียกทุกคน <Wow. S 1> ในบ้านมาทำความสุขเกิดทันทีเลย โดยเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวอิเล็กโทรลักส์แมนบัอบ Let's go